ข้างนอกเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนที่ หัวเสร็จ
วันนี้น้องดีใจนะคะ
ญาติของ พี่ชายก็
จะมาแต่งหน้าเป็นอลิสนะคะ
ไล่ค้น คุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวในบอยลูกชายของเดือนเพ็ญมาได้
ก่อนแรกก็ จะเปิดอันนี้แล้วก็ทาแป้งนะคะ
วันนี้พาบอยไปทำแผนไปดูเหตุการณ์หน่อยที่ฝ้ายวันนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องการทำแผน
คือหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเราคิดกันว่าน้องบอยเนี่ยลูกท้องกับผัวข้ามแล้วมาดักรอพ่อเลี้ยงตอนที่จะลงไปซื้อเหล้าเพิ่มปรากฏว่าไม่ใช่ตัวของบอยเองเนี่ยอยู่ร่วมในวงเหล้าด้วยมันมีภาพอีกช่วงหนึ่งคือญาติของคนตายญาติคุณวิไลรู้ว่าวันนี้จะมีการนำตัวมาทำแผนจริงๆมารออยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ
แล้วให้ หน้าอลิสนะคะจะขาวนะคะ อลิสนะคะจะเป็นแบบนี้นะ อลิส เขาไม่ใช่อลิสอลิสเป็นคนใช้ นะคะ วันนี้ดีใจก็จะมาแต่งหน้าใครก็ไม่รู้ที่เป็น
บรรยากาศ
คุณแม่เลี้ยงของอลิสนะคะ
นี่คือตอนที่เขาคุมตัวทางด้านบอยมา
ใช่ และนี่ก็คือกำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเริ่มจากการตั้งวงบนบ้านก่อนแล้วก็มาฆ่ากันตายตรงเตียง
ก่อนแรกเราก็ต้องทาแป้ง
นี่คือคุณแม่
ให้ขานะคะแบบนี้
วันนี้ร้องไห้ เดือนเพ็ญนะฮะ ฟังเสียงเดือนเพ็ญหน่อยที่ฮะนี่
นะคะ แล้ว ต่อไป เดี๋ยวดูคลิปเดินนะ ต่อไปนะคะ เรานะก็จะใช้แป้งอันนี้ค่ะ
เจ้าที่กันไว้เพราะเข้าใจว่าคุณแม่เนี่ยเสียใจมากขณะเดียวกันญาติไปค่ะรู้สึกว่าจะเป็นพี่ชายหรือว่าน้องชายของคุณวิไลเนี่ยแหละก็มา
ปะ ปะ แบบนี้ พอ ค่ะ one two three
รอดูอยู่ด้วยทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็ห้ามไว้เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวขอนี่หน่อยนี่ค่ะเดี๋ยวได้
ขอนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้เข้าไปประชาทัณฑ์อะไรต่างๆถูกไหมคือมุมหนึ่งอ่ะต่อครับฝ้าย
คือเพราะถ้าดูจากอารมณ์แล้วเข้าใจว่าครอบครัวของคุณวิไลคนตายเนี่ยก็ไม่พอใจมากๆนะคะสำหรับสองแม่ลูกนี้โดยเฉพาะในบอยที่ไปก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงทีนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าบอยเนี่ยไม่ได้อยู่บนบ้านด้วยปรากฏว่าบอยสารภาพบอกจริงๆแล้วเนี่ยก็นั่งอยู่บนบ้านด้วยกันนั่นแหละแล้วจนกระทั่งคุณวิไลพ่อเลี้ยงเนี่ยลงจากบ้านมาเพื่อที่จะไปซื้อเบียร์เจ้าตัวก็เลยตามลงมาค่ะแล้วก็มาฆ่าตรงบริเวณเตียงที่อยู่หน้าบ้านตรงนี้
เดี๋ยวเช็ดหน้าแป๊บนึงนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการหลบหนีไปเนี่ยนะคะ
คือวันนี้ตอนทำแผนเนี่ยนะฮะพาคุณผู้ชมดูผังอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะได้ไล่เลียงเพราะตรงเตียงตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่แม่เขาก็คือทางด้านของเดือนเพ็ญนอนแล้วโดนผัวใหม่ก็คือวิไลเนี่ยนะฮะกระทืบ
หน้าพอดียังคะ หน้าแต่งหน้าเป็นใครก็ไม่รู้ที่เป็น เพื่อนของอลิสก็คือคนนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วทางบอยเบียร์ก็ได้ฮะบอยหรือเบียร์เนี่ยแหละเนี่ยนะชื่อเดียวกันนั่นแหละฮะ
นะคะ
ค่ะ
คือปรากฏว่าเจ้าบอยมันก็บอกว่ามันเห็นภาพเนี่ยที่แม่เนี่ยนะฮะ
ทุกคนก็จะไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นใครถ้าน้องดีใจก็จะไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ
โดนทางด้านของวิไลกระทืบต่อหน้าต่อตาตรงเตียงหลังเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นซึ่งเนี่ยแหละมันเป็นการทำให้ทางด้านบอยตัดสินใจแค้นแล้วนี่เราย้อนไปนะฮะตอนเกิดเหตุ
คุณผู้ชม กันนะคะ น่ารักจะเธอเธอเธอ
ก็คือทางด้านของคุณวิไลก็คือผัวใหม่
ตีตี ตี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 
กระทืบทางด้านของคุณเดือนเพ็ญเนี่ยนะฮะ
น่ารักจะเธอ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 ฉันเยอะว่ามันจันเมื่อไหร
กระทืบตรงบริเวณหน้าบ้าน จังหวะที่กระทืบตรงหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
จะได้เจอกัน ต่อไปนะคะ
อย่างที่บอกลูกชายก็คือเจ้าบอยเห็นหมดว่าพ่อเลี้ยงนี่กระทืบทางด้านคุณเดือนเพ็ญ
เราอ่ะก็จะมา ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทาลิปสติกกัน
ปรากฏว่าเจ้าบอยเนี่ยพอเห็นตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเอง
ลิปสติกนะคะเราก็จะใช้
แต่ว่าเจ้าบอยเองเนี่ยก็ประมาณว่าเมื่อ
สีนี้เลย นะคะ
ไหร่แม่จะตัดใจสักที ราะแม่รักผู้ชายคนนี้มาก ยิ่งภาพเมื่อวานที่เราออกอากาศคุณผู้ชมก็คงเห็นนะฮะว่าเดือนเนี่ยเขารักผัวใหม่วิไลมาก
นี่นะคะ
อันนั้นคือรอบแรก หลังจากนั้นก็มาตั้งวงกินเหล้ากันแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ คือในเหตุการณ์นี้นะคะก็มีบอยเนี่ยนั่งอยู่ในวงด้วยจนกระทั่งคุณวิไลมาถึง
ไม่ต้องใช้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้อันนี้กัน
มีปากเสียงกันไปแล้วรอบหนึ่งวิไลผู้เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยก็เหมือนกับว่ารำคาญนะคะก็เลยจะลงจากบ้านไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อเหล้า
ก่อนแรกนะคะ ต่อไปนะ เรานะคะ ก็จะมาเขียนคิ้ว สีดำ น้ำตาลออกดำๆอันนี้นะคะ
ผู้ชายก็เลยเหมือนกับเมาด้วย ก็เลยหยิบมีดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแทงเลย
เห็นไหมคะ
ในขณะที่พ่อเลี้ยงเสื้อเขียวคือนายวิไลเนี่ยนะฮะกำลังจะลงจากบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาต่อว่าต่อขานกันอีกเนี่ยนะฮะอีกรอบหนึ่งตรงบริเวณหน้าบ้าน
เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ นี่ คืออะไรอ่ะ
ซึ่งในระหว่างที่กำลัง